สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นฤดูของปทุมมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นปทุมมาที่ก้อยก็ฝังไว้ในกระถาง ทิ้งๆขว้างๆจากสภาพเพื่อนๆก็จะเห็นใช่ไหมคะพอถึงฤดูเขาได้น้ำฝนได้น้ำนะคะเขาก็จะแทงช่อขึ้นมาแทงต้นขึ้นมาค่ะ ยังไม่แทงช่อค่ะพูดผิด ทีนี้ เราก็จะมา ในกรณีนี้นะคะ เราก็จะ เอาหัวเขาขึ้น หมายถึงเติมดินลงไปด้านล่างแล้วก็เอาหัวขึ้นมาด้านบนหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าที่งอกเองแบบนี้จะเป็นสายพันธุ์ไหนสีอะไรเนาะ ปีนี้ ยอมรับเลยว่าทำงานไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าย้ายไม้บ่อยมากเพื่อนๆ จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะทุลักทุเลมาก ตรงนี้เป็นโซนที่ขาดการดูแลมาก ดูสิคะเนี่ย นี่สี่ทิศก็โดนคุณหอยรับประทานนะคะ ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาค่ะ <laughs> ไม่อยากใส่ยาเพราะเราไม่อยากใช้เคมีนะคะ เนี่ยต้นหญ้ายังขึ้นในกระถางบัวดินอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นๆกันนะคะว่าปทุมมาจะมีสีอะไร ปีนี้มีสีอะไรให้เราชมบ้างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามนะ เพื่อนๆคะ ปทุมมาทวิตเตอร์ เริ่มแทงแล้วช่อเราขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็อีก ไม่กี่วันก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้บานในทันทีนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็แสงแดดด้วยนะคะ ก็ยังมีต้นอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าจะมีสีไหนนะคะ แต่ทวิตเตอร์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ก้อยชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็ กลีบดอกเนี่ยแต่ละดอกก็จะเป็นทรงที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสังเกตดูได้นะคะ เดี๋ยวให้บานเต็มที่ก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆทวิตเตอร์บานเต็มที่แล้วนะคะ เป็นเกลียวเลยเห็นไหมคะ เขาถึงเรียกทวิตเตอร์ มันจะหมุนๆนี่ แต่ก็ทวิตเตอร์จริงๆเราก็มีหลายทรงนะคะ นี่ค่ะบานเต็มที่แล้วนะ ช่วงที่เริ่มบานนะไม่สะดวกมาถ่ายทำต้องขออภัยนะคะ ก็ยังพามา ชมวันนี้แทนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีอื่นกันอีกนะคะ สีนี้เพื่อนๆจะเห็นในหลายๆคลิปของน้องก้อยแหละ เพราะว่าน้องก้อยปลูกเยอะสีนี้ แต่ก็หายไปเยอะเหมือนกันค่ะ บางที ไก่มันกระโดดขึ้นมาแล้วมันมาคุ้ยหัวหายก็มีนะ เสียดายกำลังตามหาอยู่นะ เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย นี่ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วค่ะ มันมาจากที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีต้นอื่นกันบ้างนะคะ แต่ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกระถางที่เราเติมดินกันนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ เพื่อนๆคะนี่ก็ อัปเดต กระเจียวแล้วก็ปทุมมาของเรานะคะ อันนี้ก้อยก็ยังไม่ได้เติมดินให้สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าก้อยใส่ปุ๋ยหมักก็คือขี้วัวหมักลงไปแล้วนะคะ ขี้วัวหมักคือขี้วัวที่เอาผสมดินคล้ายๆดินหมักนะคะ แต่ว่าใช้ขี้วัวล้วนกับดินล้วนนะคะ ไม่ได้ใส่ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวอะไรแบบนี้เลยนะ คล้ายๆคล้ายๆดินหมักแหละ แต่ว่าใช้แค่2อย่างนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ หรือ10วันก็ได้นะคะ แล้วก็มาเติมดินเป็นปุ๋ยนะคะ แต่ต้องรดทุกวันนะคะรดให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ขี้วัวคลายความร้อนนะคะ แล้วก็คายก๊าซอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่ เติมดินลงไป อันนี้เติมแทนดินได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นกระจุ่มอยู่ คราวนี้เดี๋ยวเรารอตรงนี้ว่าจะบานออกมาเป็นสีอะไร นะคะ อันนี้เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะพาไปดูต้นที่แทงดอกออกมาใหม่ก่อนนะคะ อันนี้ก็หลังฝนตกมันก็จะเปียกปอนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น ทวิตเตอร์ที่ออกดอก ไปแล้วที่เพื่อนๆเห็น ในคลิปต้นคลิปนะคะ ก็ ยังไม่ร่วงเลยนะคะ ดอกค่อนข้างทน อันนี้เขาโดนฝนเนาะ นี่สีสันก็ยังมีสีสันอยู่ถึงแม้สีจะซีดลงนะคะ เป็นเขียวๆเนี่ยชอบจังเลยนะคะ ขอบเขียวๆจะพามาดูต้นที่แทงดอกออกมาใหม่ค่ะ ตัวนี้เลย ตาเอ <laughs> ถ้าน้องก้อยจำชื่อไม่ผิดคือมณีรัตน์นะคะสำหรับต้นนี้ ไม่ใช่ชาโดนะคะ เสน่ห์ของมณีรัตน์ที่ก้อยชอบมากเลยนะคะ เป็นขอบสีน้ำตาลขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีสีชมพู นะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูอ่อนม่วงเข้มอะไรของเขาเนี่ยจะเป็นโทนไล่มา เดี๋ยวต้องดูตอนที่เขา บานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี้แล้วลายจะเด่นกว่านี้มากค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ บางดอกนี่ มันจะเป็นโทนขาวเลยด้วยซ้ำน่ารักมากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวรอดูให้เขาบานกว่านี้นี่ อันนี้เริ่มแทงขึ้นมาได้เยอะแล้วนะคะ แต่มณีรัตน์ไม่มีกลิ่นนะ น้องก้อยเคยดมแล้วไม่มีกลิ่น แต่ถ้าเป็นทวิตเตอร์ตัวนั้นมีกลิ่นนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะสำหรับปทุมมาสวยๆยังมีอีกหลายสีเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นเจ้ากระถางนู้นด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ มณีรัตน์ของน้องก้อยก็บานแล้วนะคะเรามาดูลายกัน ดอกเล็กนิดนึงนะคะขาดปุ๋ย ด้านล่างนะคะเป็นสี น้ำตาลแดงนะสีอิฐเข้มเลยนะคะ ด้านบนเป็นสีชมพู นี่ค่ะแล้วก็มีลายเส้นสีแดงด้านขอบเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ารักมากค่ะนี่เป็นปทุมมาอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น้องก้อยชอบสะสมมากนะคะ มีเป็นดงคงจะสวยนะคะแต่ว่าพื้นที่เราไม่พอแล้วก็ปลูกได้แค่นี้ก็ไว้ชื่นชมนิดๆหน่อยๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เลย พาเพื่อนๆมาดู บานทนมากนะคะ นี่ สองดอกนี้ก็ยังอยู่ ถึงแม้ว่าจะ สีซีดไปบ้างนะคะ นี่เลย น่ารักมากเลยสำหรับเจ้าต้นนั้นก็ยังไม่แทงช่อดอกสักทีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ เพื่อนๆคะกระถางนี้แทงช่อดอกมาแล้วหนึ่งเป็นสีขาวอันนี้ยังไม่ทราบสายพันธุ์เหมือนขาวเชียงรายเลยแฮะเดี๋ยวรอให้เขาบานนะคะนี่โดนฝนกระหน่ำต้นก็เลยเอ็นเดี๋ยวเราค่อยมาค้ำเขาอีกทีแล้วกัน ช้ามาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเติมดินเติมปุ๋ยลงไปอีกนะคะก็คืออันนี้ใช้ดินหมัก กับ ปุ๋ยขี้วัวเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นไปนะคะสำหรับ เจ้าทวิตเตอร์กับ มณีรัตน์ก็ยังบานอยู่เลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยๆแผ่นกล้องขึ้นไป นะคะนี่ ยังบานอยู่เลย บานทนมาก อันนี้เป็นเดือนแล้วนะคะ สำหรับขาวเชียงรายก็จะกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่ารักนะคะดอกไม่ใหญ่มากนะคะขาวๆเขียวๆ โดนอะไรมา <laughs> โดนแมลงเกาะอีกแล้วเนี่ยนะคะบางทีนี่คือ เป็นโรคจากแมลงพวกเนี้ย แมลงก็จะมาเกาะแมลงพวกแมลงตกกลางคืนแล้วเราไม่ได้ใส่ ยาเคมีใดๆก็จะประมาณเนี้ยไม่เป็นไรถึงแม้มันจะขี้เหร่แต่เราก็รัก เดี๋ยวติดตามอันเนี้ยน่าจะเป็น กระเจียวเพราะว่าใบแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์กระเจียวโดยตรงนะคะแต่ว่าแบบนี้ก็จะเป็นปทุมมานะคะเป็นตระกูลขิงข่าเหมือนกันค่ะแต่ว่า ดอกในไม่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นปทุมมาดอกในจะมีสีม่วงค่ะถ้าเป็นกระเจียวดอกในจะมีสีเหลืองนะคะก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ย้อนดูในคลิปได้เดี๋ยวไว้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปเนี้ยก้อยกลัวมันยืดยาวเราอาจจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูภาคต่อไปของต้นอื่นว่าจะมีสีอะไรดีกว่านะคะ แล้วก็จะ ทำกระถางนี้ให้สวยกว่านี้นิดนึง ฝนตกพอฝนตกแรงๆเนี่ยดินมันชะลงกระถางค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่ามันดินมันรั่วออก เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆของน้องก้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ